สวัสดีค่ะ นอกเหนือจากการรักษาทางการแพทย์ที่ล้ำสมัยแล้ว อาหารคือหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่อยู่ในมือของผู้ป่วยมะเร็งเต้านมทุกคนค่ะ การเลือกกินอย่างชาญฉลาด ไม่ใช่แค่การบำรุงร่างกายที่อ่อนเพลีย แต่คือการส่งเสบียงให้กับกองทัพภูมิคุ้มกันของเราโดยตรง เพื่อสร้างร่างกายให้เป็นสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตรต่อมะเร็ง และสนับสนุนให้การรักษาหลักได้ผลดียิ่งขึ้นค่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวทางโภชนาการที่เน้นการเสริมสร้างพลังจากภายใน โดยอิงจากความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่กันค่ะ รากฐานที่สำคัญ อาหารต้านการอักเสบ หลักพื้นฐานที่สุดคือการเลือกกินอาหารที่ช่วยดับไฟหรือการอักเสบในร่างกายนั่นเองค่ะ เพราะสภาวะการอักเสบเรื้อรัง คือสิ่งที่เอื้อต่อการเติบโตของมะเร็ง เริ่มจากการกินสีรุ้ง คือการเน้นผักและผลไม้หลากสีสัน เพื่อให้ได้สารต้านอนุมูลอิสระที่หลากหลาย เลือกโปรตีนคุณภาพดี เช่น ปลา ไก่ ไข่ และพืชตระกูลถั่ว เลือกไขมันดี จากอะโวคาโด ถั่วต่างๆ และน้ำมันมะกอก และพยายามลดหรือเลี่ยง เนื้อแดง เนื้อสัตว์แปรรูป น้ำตาล และอาหารขยะ ซึ่งเป็นเหมือนเชื้อเพลิงชั้นดีของการอักเสบค่ะ เบต้ากลูแคน ผู้ฝึกสอนภูมิคุ้มกันจากธรรมชาติ เมื่อเราสร้างพื้นฐานที่ดีแล้ว เรามาทำความเข้าใจกันว่าทำไมการดูแลภูมิคุ้มกันถึงสำคัญ ร่างกายของเรามีระบบภูมิคุ้มกันที่คอยกำจัดเซลล์ผิดปกติอยู่แล้ว แต่เซลล์มะเร็งสามารถพรางตัวได้ การรักษาสมัยใหม่เช่น การภูมิคุ้มกันบำบัด จึงมุ่งเน้นไปที่การปลุกภูมิคุ้มกันให้กลับมาทำงานอีกครั้ง และนี่คือจุดที่โภชนาการเชิงรุกสามารถเข้ามามีบทบาทได้ค่ะ ในมุมมองของการแพทย์เชิงบูรณาการ การใช้สารสกัดจากธรรมชาติที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เข้ามาสนับสนุนร่างกาย คือกลยุทธ์ที่น่าสนใจ เบต้ากลูแคนคือหนึ่งในสารที่โดดเด่นที่สุด แล้วเบต้ากลูแคนเข้ามาช่วยภูมิคุ้มกันได้อย่างไร อย่างแรกคือเป็นการเป็นกุญแจปลุกทหารยาม เบต้ากลูแคนจะเข้าไปจับกับตัวรับ หรือที่เรียกว่า receptor บนผิวของเซลล์ภูมิคุ้มกันด่านหน้า เปรียบเสมือนการเปิดสวิตช์ปลุกให้เซลล์เหล่านี้ตื่นตัวและพร้อมรบค่ะ ต่อมาคือการเพิ่มประสิทธิภาพการโจมตี เมื่อเซลล์ภูมิคุ้มกันตื่นตัว มันจะเพิ่มความสามารถในการกินเซลล์มะเร็ง ปล่อยสัญญาณเรียกเซลล์นักฆ่าอื่น ๆ และชี้เป้าให้หน่วยรบพิเศษอย่าง T cells เข้าโจมตีได้แม่นยำขึ้นด้วยค่ะ และที่น่าตื่นเต้นที่สุด คือการทำงานร่วมกับการรักษาแห่งอนาคต มีแนวคิดการวิจัยที่น่าสนใจว่า การใช้เบต้ากลูแคนเปรียบเสมือนการเหยียบคันเร่ง เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันควบคู่ไปกับการใช้ยาภูมิคุ้มกันบำบัด ที่ทำหน้าที่ปลดเบรก ซึ่งอาจช่วยเสริมฤทธิ์การรักษามะเร็งให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นได้ด้วยค่ะ แต่ข้อที่ต้องย้ำและสำคัญที่สุดเลยก็คือ โภชนาการและสารเสริมอาหารต่างๆ รวมถึงเบต้ากลูแคนทำหน้าที่เป็นการดูแลเสริมเพื่อสนับสนุนร่างกาย และเพิ่มคุณภาพชีวิต ไม่สามารถใช้แทนการรักษามาตรฐานที่แพทย์สั่งได้ และควรปรึกษาแพทย์ผู้ดูแลก่อนเสมอทุกครั้งนะคะ การต่อสู้กับมะเร็งเต้านมคือการเดินทางที่ต้องใช้ทุกเครื่องมือที่เรามี การเลือกกินอาหารที่ดี เปรียบเสมือนการเติมเสบียงให้กับกองทัพภูมิคุ้มกันของเราทุกวัน ทำให้ร่างกายของเรากลายเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุดในการต่อสู้ครั้งนี้ค่ะ